ปี 2442 ยกเลิกคำว่า ลาว เกิดคำว่า อีสาน และภาคอีสานนิยม ปี 2434 ราชสำนักกรุงเทพมหานครได้รวมหัวเมืองต่างๆ มาเป็นมณฑลแต่ยังไม่ได้จัดเป็นแบบเทศาภิบาล จนถึงปี 2437 จึงได้ตั้งเป็นมณฑลเทศาภิบาลโดยใน ลาว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 3 มณฑลคือ 1. มณฑลลาวกลางพระยาประสิทธิศิลปการเป็นข้าหลวงเทศาภิบาลมีที่บัญชาการมณฑลอยู่ที่เมืองนครราชสีมา ประกอบด้วย 3 เมืองคือนครราชสีมา ชัยภูมิและบุรีรัมย์ 2. มณฑลลาวกาวมีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เป็นข้าหลวงต่างพระองค์สำเร็จราชการมณฑล มีที่บัญชาการมณฑลอยู่ที่เมืองอุบลราชธานี ประกอบด้วย 7 เมืองคืออุบลราชธานี นครจำปาสัก ศรีสะเกษ สุรินทร์ร้อยเอ็ด มหาสารคามและกาฬสินธุ์ 3. มณฑลลาวพวนมีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเป็นข้าหลวงต่างพระองค์ก่อนปี 2436 มีหัวเมืองทางฝั่งซ้ายรวมอยู่ด้วย และมีแคว้นพวนเป็นแคว้นใหญ่มีเมืองเชียงขวางเป็นเมืองสำคัญ และทรงตั้งชื่อมณฑลลาวพวนตามชื่อเมืองพวนภายหลังปี 2436 เมืองในมณฑลนี้จึงเหลือเพียง 6 เมืองคืออุดรธานี ขอนแก่น นครพนม สกลนคร เลย หนองคาย ตั้งที่บัญชาการอยู่ที่เมืองอุดรธานี เดิมอยู่ที่หนองคาย นโยบายรวมศูนย์อำนาจดังกล่าวนี้ อำนาจการปกครองตนเองของบรรดาเจ้าเมืองท้องถิ่นเดิม ถูกแทนที่โดยพวกเจ้าและข้าราชการ ตามระบบใหม่จากส่วนกลางอย่างไรก็ตามในปี 2442 ได้โปรดให้แก้ไขชื่อมณฑลในอีสานใหม่ดังเหตุผลที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงอธิบายในนิทานโบราณคดีไว้ว่า ลักษณะการปกครองแต่เดิมนิยมให้เป็นอย่างประเทศราชาธิราช เอ็มไพร์ อันมีเมืองคนต่างชาติต่างภาษาเป็นเมืองขึ้นอยู่ในพระราชอาณาเขต จึงถือว่าเมืองชายพระราชอาณาเขตมณฑลนั้นเป็นเมืองลาวและเรียกชาวเมืองซึ่งอันที่จริงเป็นชนชาติไทยว่าลาว แต่ลักษณะการปกครองอย่างนั้นพ้นเวลาอันควรแล้ว ถ้าคงไว้จะกลับให้โทษแก่บ้านเมือง จึงทรงพระราชดำริให้แก้ไขลักษณะการปกครองเปลี่ยนเป็นอย่างพระราชอาณาเขต Kingdom ประเทศไทยรวมกัน จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศให้เรียกชื่อตามทิศและตามพื้นที่ ให้เป็นระเบียบเดียวกันคือมณฑลลาวกลางเรียกว่ามณฑลนครราชสีมา มณฑลลาวพวนเรียกว่ามณฑลฝ่ายเหนือต่อมาปี 2443 เรียกว่ามณฑลอุดรส่วนมณฑลลาวกาวในปี 2442 นั้นเรียกว่ามณฑลตะวันออกเฉียงเหนือและปี 2443 เรียกว่ามณฑลอีสาน จะเห็นได้ว่า อีสาน หรือ อีสาน เป็นคำใหม่ที่ราชสำนักกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นและเริ่มนำมาใช้แทนที่เป็นครั้งแรกในปีดังกล่าว และจะพบว่ามณฑลอีสานหรืออีสานในช่วงนี้ก็คือ การรวมหัวเมือง 5 หัวเมืองเข้าด้วยกัน คืออุบลราชธานี จำปาสัก ขุขันธ์ สุรินทร์ และร้อยเอ็ด เป็นที่น่าสังเกตว่าคำว่า อีสาน และ ตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งสองคำนี้ได้ถูกนำมาใช้เรียกแทนคำว่า ลาว ที่มีเมืองอุบลเป็นศูนย์บัญชาการ และต่อมาพบว่า อีสาน หรือ อีสาน ได้เริ่มถูกนำมาใช้ในการตั้งชื่อพงศาวดารของหัวเมืองแถบนี้ด้วย ดังปรากฏในงานของหม่อมอมรวงศ์วิจิตร หม่อมราชวงศ์ปฐมคเนจร เรื่องพงศาวดารหัวเมืองมณฑลอีสาน แต่งขึ้นเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดมณฑลอีสานนั้นเคยพิมพ์รวมอยู่ในหนังสือประชุมพงศาวดารภาคที่ 4 และพิมพ์ครั้งแรกในงานพระราชทานเพลิงศพ พระยาศรีสำรวจ ชื่นภัทรนาวิก เมื่อปี 2458 ดังนั้นจะเห็นได้ว่าราชสำนักกรุงเทพมหานคร ได้มีความพยายามสร้างสำนึกแบบใหม่ในอีสานและความพยายามนี้มีผลต่อการลดทอนความเป็นลาวลงด้วย ต่อมาในปี 2455 ได้ตั้งมณฑลอีกหนึ่งมณฑลคือมณฑลร้อยเอ็ดโดยแบ่งท้องที่มาจากมณฑลอีสานส่วนมณฑลอีสานได้เปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลอุบล นโยบายการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนี้ไม่เพียงก่อให้เกิดการสถาปนาความมั่นคงของพระราชอำนาจ ซึ่งส่งผลต่อนโยบายสร้างชาติแล้ว แต่ยังส่งผลต่อการเกิดสำนึกในท้องถิ่นอีกด้วย โดยท้องถิ่นในความหมายนี้เป็นความหมายในเชิงพื้นที่ ดังเช่นภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ปี 2475 หลวงวรนิติปรีชาภูมิลำเนาอยู่มณฑลอุดรและได้รับราชการอยู่ที่มณฑลนั้น ในปี 2476 ได้รับเลือกเป็นสสคนแรกของจังหวัดสกลนคร ได้มีบันทึกความเห็นทางด้านการปรับปรุงการปกครองเกี่ยวกับมณฑลอุดรมายัง เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2475 ว่า 1. การคมนาคมข้าพเจ้าเห็นว่าถ้ารัฐบาลสามารถทำได้ควรต้องให้เริ่มก่อสร้างทางรถไฟจากขอนแก่นไปอุดรธานี และนครพนมโดยทันทีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะทางรถไฟสายอื่นที่จำเป็นรัฐบาลได้ทำเสร็จไปหมดแล้ว เหลืออยู่แต่สายนี้เป็นสายเดียวเท่านั้นเป็นสายสุดท้าย 2. การศึกษาข้าพเจ้าเห็นว่าควรจัดตั้งให้มีการสอนชั้นมัธยม 7-8 ขึ้นที่มณฑลนี้และตามจังหวัดต่างๆของมณฑลนี้ควรให้มีถึงชั้นมัธยม 6 ทุกแห่งเหตุไรจึงว่าดังนั้นก็เพราะเหตุว่ามณฑลภาคเหนือคือพายัพ มณฑลภาคใต้คือนครศรีธรรมราชรัฐบาลได้จัดให้มีถึงชั้น 8 มานานหลายปีแล้วจึงนับได้ว่ามณฑลที่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานคร ยังมีเพียงมัธยม 6 ก็แต่อุดรเท่านั้นจึงคิดว่าควรหรือไม่ จากข้อความข้างต้นนี้ชี้ให้เห็นได้ประการหนึ่งก็คือ สำนึกท้องถิ่นนิยมที่มีความเกี่ยวพันกับมณฑลที่ตนอยู่อาศัยได้เกิดขึ้นแล้วในอีสานในช่วงปลาย 2475 ซึ่งก่อนหน้านั้นจะพบว่าหน่วยการปกครองส่วนภูมิภาคที่มีขนาดถัดลงไปจากมณฑลเทศาภิบาล ได้แก่เมืองกล่าวคือก่อนการปฏิรูปการจัดระเบียบการปกครองในสยามประเทศ เมือง เป็นหน่วยการปกครองที่มีความสำคัญที่สุดและมีบทบาทมากที่สุด และนับได้ว่าเป็นหน่วยการปกครองหลักเพียงหน่วยเดียวในการปกครองส่วนภูมิภาค ดังนั้นเมื่อรัฐไทยส่วนกลางได้เข้ามาจัดการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลขึ้น จึงมีผลต่อการเริ่มต้นของสำนึกแบบภูมิภาคนิยม ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการเปลี่ยนแปลงบางประการเกี่ยวกับการจัดส่วนราชการบริหารส่วนภูมิภาค ซึ่งแต่เดิมมามณฑลเทศาภิบาลเป็นหน่วยการปกครองที่ใหญ่ที่สุด แต่การเปลี่ยนแปลงใหม่นี้ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รวมอาณาเขตของมณฑลเทศาภิบาลหลายๆมณฑลเข้าด้วยกันเป็นเขตการปกครองที่เรียกว่า ภาค และในครั้งนี้ก็ได้ทรงประกาศรวมมณฑลอุดร มณฑลร้อยเอ็ด และมณฑลอุบลราชธานีขึ้นเป็น ภาคอีสาน ในปี 2465 โดยมีอุปราชภาคประจำและมีที่บัญชาการภาคณเมืองอุดรธานีและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาราชนิกุลวิบูยภักดี อวบเปาโรหิต เป็นอุปราชภาค และต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทวีความรุนแรงขึ้น พระองค์จึงทรงปลดข้าราชการและยุบตำแหน่งทางการปกครองที่ไม่จำเป็นลงเพื่อประหยัดรายจ่ายของแผ่นดิน โดยในปี 2468 พระองค์ทรงประกาศยกเลิกตำแหน่งอุปราชภาค เป็นผลให้การปกครองแบบภาคถูกยุบไปโดยปริยาย พร้อมกันนั้นมณฑลอุบลราชธานีมณฑลร้อยเอ็ดก็ถูกยุบลงการปกครองจังหวัดในมณฑลดังกล่าวไปขึ้นกับมณฑลนครราชสีมา และปี 2476 ได้ยุบมณฑลอุดรและมณฑลนครราชสีมา อันเป็นผลมาจากในปี 2476 รัฐบาลได้ออก พระราชบัญญัติว่าด้วยระเบียบการบริหารราชการแห่งราชอาณาจักรไทย ปี 2476 ส่งผลให้ระบบการปกครองแบบเทศาภิบาลสิ้นสุดลง และได้จัดแบ่งการปกครองเป็นจังหวัดต่างๆ แล้วรวมจังหวัดในแต่ละภูมิภาคเข้าเป็นภาค มีผู้ว่าราชการภาคเป็นผู้บริหารสูงสุด ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยดังนั้นหลังปี 2476 เป็นต้นมาบริเวณที่เคยเป็นมณฑลต่างๆ ในอีสานได้ถูกรวมกันเรียกว่า ภาคอีสาน อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าหน่วยการปกครองที่เรียกว่า ภาค ในอีสานนั้นได้รับการสถาปนาขึ้นในปี 2465 คำว่า ภาคอีสาน หรือ อีสาน เป็นความหมายใหม่ที่รัฐไทยเป็นผู้สร้างขึ้น ซึ่งมีผลต่อท้องถิ่นนิยมและภูมิภาคนิยมมีความชัดเจนขึ้น และเป็นที่น่าสังเกตว่าสำนึกความเป็น ภาค ก่อนปี 2475 ก็ได้เริ่มเกิดขึ้น ปรากฏว่ามีผู้ใช้นามว่า แม่น้ำโขง เขียนวิจารณ์เรื่อง สภาพการแห่งภาคอีสาน ลงหนังสือพิมพ์ติดต่อกันโดยเฉพาะในช่วง 8-13 เมษายน ปี 2472 และถือว่าเป็นงานเขียนเกี่ยวกับภาคอีสานช่วงก่อน ปี 2475 ที่ดีสุดชิ้นหนึ่งเท่าที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ โดย แม่น้ำโขง ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาอีสานหลายด้านด้วยกัน เช่นธรรมการกับอีสานภาคเสนาบดีกับเทศาศึกษาพลีกระทรวงเกษตราธิการพาณิชย์และคมนาคมเป็นต้น และหากพิจารณาข่าวจากหนังสือพิมพ์ช่วงนั้นก็พบว่า มีคนจากอีสานส่วนหนึ่งได้ใช้เวทีของหนังสือพิมพ์เป็นสื่อ หรือเป็นเวทีในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ เช่นผู้ใช้นามว่า ณ โคราช ได้ส่งจดหมายลงในหนังสือพิมพ์หลักเมืองสองครั้ง วันที่ 14 มิถุนายน 2471 และวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2472 ผู้ใช้นามว่า ชาวบ้านดง จังหวัดขอนแก่นเขียนลงในหนังสือพิมพ์ศรีกรุงเศษ9ส่วน32,471 เรื่อง การเกณฑ์แรงงานราษฎรในจังหวัดขอนแก่นมิได้ เป็นไปตามพรอเรือ บ เกณฑ์จ้าง หรือมีผู้ใช้นามว่า เสือตะวันออก เขียนเรื่อง มหาสารคามงานของเจ้าเมือง ลงในหลักเมืองวันที่ 23 มีนาคม พศ 2471 เป็นต้น และหากสังเกตก็จะพบว่าบุคคลเหล่านี้มีการใช้นามแฝงที่เกี่ยวพันกับท้องถิ่นของตนในการเขียนลงหนังสือพิมพ์ และยังได้เขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปกครองที่มีขึ้นในท้องถิ่นของตนอีกด้วย สิ่งเหล่านี้น่าจะแสดงให้เห็นถึงสำนึกในท้องถิ่นและภูมิภาคได้เริ่มมีขึ้นในช่วงนี้แล้ว อาจกล่าวได้ว่ารัฐมีส่วนอย่างมากในการสร้างนิยามและความหมายของท้องถิ่นนิยมและภูมิภาคนิยม อีสาน ให้ชัดเจนขึ้นส่วนสำนึกในความเป็นภาคหรือภูมิภาคนิยมนั้นจะได้รับการย้ำโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในช่วงหลัง ปี 2475 เป็นต้นไป เป็นที่น่าสังเกตว่าหน่วยการปกครองในเชิงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น หมู่บ้านเมืองมณฑลและภาคนี้ล้วนแล้วแต่รัฐเป็นผู้กำหนดขึ้นมาทั้งสิ้น และขณะเดียวกันการจัดการปกครองดังกล่าวนี้ก็ได้ส่วนในการสร้างสำนึกของความเป็นท้องถิ่นนิยมและภูมิภาคนิยมได้เช่นกัน